กลับมาช่วงสุดท้ายกับรายการ Farm Planet กันครับ สถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินนะครับ ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรที่ขาดที่ดินทำกิน และมีการใช้ประโยชน์ในที่ดินอย่างเหมาะสมนะครับ มีการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับ ในการส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง รายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้เลยครับ
คุณผู้ชมคะการแก้ไขปัญหาเกษตรกรขาดที่ดินทำกินรัฐบาลจัดให้เป็นวาระเร่งด่วนแห่งชาติค่ะโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะได้มอบหมายให้กับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีดำเนินงานผ่านโครงการของสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชนนะคะหรือว่าบจท.เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรในการแก้ไขปัญหาด้านที่ดินทำกินแล้วก็ที่อยู่อาศัยค่ะโดยมีการป้องกันการสูญเสียสิทธิ์ที่ดินทำกินจากการขายฝากการจำนองนะคะนอกเหนือจากนี้เนี่ยยังมีการสนับสนุนงบประมาณนะคะในการพัฒนาสาธารณูปโภคมีการพัฒนาในด้านความรู้มีการส่งเสริมความรู้เพื่อสร้างอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะรวมถึงการติดตามการบริหารจัดการที่ดินนะคะเพื่อที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในทุกพื้นที่ด้วยซึ่งวันนี้นะคะรายการของเราได้รับเกียรติจากท่านกุลพัฒน์ภูมิใจอวดรองผู้อำนวยการปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชนมาร่วมพูดคุยในรายการกับเราด้วยค่ะตอนนี้ท่านกุลพัฒน์อยู่ตรงนี้แล้วท่านรองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติกับรายการนะคะมาร่วมพูดคุยกันก่อนอื่นเลยนะคะอยากขอทราบถึงความเป็นมานะคะของสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชนนะคะ
ครับตัวสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน จัดตั้ง ตามพระราชกฤษฎีกา
ค่ะ
จัดตั้งสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน เมื่อปีห้าสี่ ปัจจุบันนี้ เราได้ขับเคลื่อนจริงๆเริ่มปีห้าเก้า
ค่ะ
นะครับ ก็อย่างที่ท่านว่าเนี่ย สถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินหรือบจท.มีภารกิจหน้าที่อะไร ก็คือจะมาลดความเหลื่อมล้ำ
ค่ะ
ด้านสังคม
ค่ะ
โดยเฉพาะด้านที่ดินทำกินของพี่น้องเกษตรกรและความยากจน
ค่ะ
ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสอง
ค่ะ
นะครับ ปัญหาที่ดินทำกินของประเทศไทยอย่างที่ท่านทราบอยู่ มีปัญหามาร่วม แปดสิบ ปี
โหยาวนานมากๆนะคะ
นะครับ ทุกทุกรัฐบาลทุกสมัยก็พยายามจะแก้ปัญหา
ค่ะ
โดยเฉพาะรัฐบาลปัจจุบัน ของท่าน พลเอกประยุทธ์
ค่ะ
จันทร์โอชาและท่านประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย ท่านมีความให้ความสำคัญอย่างสูงมากจะแก้ปัญหา ให้ได้
ค่ะ
โดยผ่านสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน
ค่ะ
นะครับ วิธีการก็คือว่า เราจะกระจายถือครองที่ดินเป็นธรรมและยั่งยืน
ค่ะ
โดยให้พี่น้องมีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง จะได้ยั่งยืนมั่นคงมั่งคั่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็กระบวนการที่จะมาให้บช.ช่วยเหลือนะฮะไม่ว่าพี่น้องเป็นรายบุคคล
ค่ะ
ที่ประสบปัญหา เอาที่ดินผืนสุดท้าย
ค่ะ
ของพ่อแม่ที่ให้มา จะไปใช้บริการหรือไปกู้เงินที่ไหนก็ไม่ผ่าน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าเป็นธนาคารของรัฐ หรือหน่วยงานของรัฐก็ไม่ผ่าน
ค่ะ
ก็ไปไหนครับท่านรู้ไหมครับ ก็ไปกู้นอกระบบ
คือไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการของรัฐ หรือว่าสถาบันที่มีอยู่ได้แล้วก็ไปนอกระบบเลยซึ่ง
นอกระบบ
ส่งผลให้เป็นหนี้เยอะมาก
ครับ ทางบจท.ก็จะเติมเต็มให้ ไม่ว่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ค่ะ
ต้นน้ำคืออะไรครับ ต้นน้ำเราก็จะหาที่ดิน
ค่ะ
ที่เหมาะสมทำเกษตรนะครับ เป็นที่เอกชนนะครับท่านเพราะหน่วยงานของเราเนี่ยไฮไลท์อยู่ที่ที่ดินเอกชน
ค่ะ ค่ะ
จะได้ไม่ซับซ้อนกับหน่วยงานอื่น
ค่ะ
ที่เขาเป็นใช้ใช้ที่ของรัฐนะครับ
ค่ะ
วิธีการก็คือพี่น้องรวมกลุ่มกันแล้ว เราจะให้ความรู้ต้นน้ำเลยครับ ให้ความรู้ด้านทำเกษตร
ค่ะ
โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่
ค่ะ
มาเป็นแนวทางในในทางการเกษตร
ค่ะ
นะครับ วิธีการองค์กรนี้นะครับ มีส่วนร่วมของภาคประชาชน โดยพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
ถือเป็นหุ้นส่วนขององค์กรนี้
ค่ะ
พี่น้องเป็นคนเลือกที่ที่ดินทำกินเอง ถ้าได้ที่เป้าหมายชัดเจนแล้ว หน่วยงานบจท.ก็จะมีหน่วยสำรวจ
ค่ะ
พื้นที่ โดยใช้ระบบของหน่วยงานรัฐต่างๆ ที่เรามีภาคีอยู่นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่ากรมพัฒนาที่ดินหรือต่าง พื้นที่เกษตรเราจะวิเคราะห์สังเคราะห์ว่ามันเหมาะสมทำเกษตรได้หรือไม่
ค่ะ
โดยเฉพาะแหล่งน้ำต้องมี
อา
นะครับ เราก็จะออกแบบวางผังร่วมกับพี่น้องนะครับ
แต่ในช่วงท้ายนี้ค่ะ อยากให้ท่านรองนะคะ ได้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะคะ รวมถึงเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นรายเดียวหรือว่ารายกลุ่มก็ตาม อยากจะมีที่ดินทำกินเนาะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญจริงๆ เพื่อชีวิตความเป็นอยู่นะคะ ที่ยั่งยืนและยาวนาน ถ้าจะติดต่อกับบจท.เองสามารถดำเนินการได้ยังไงบ้างคะ
พี่น้องนะฮะสามารถยื่นเอกสาร
ค่ะ
ขอความช่วยเหลือ จะเขียนส่งมาทางไปรษณีย์นะครับคำร้องง่ายๆนะครับ เรื่องขอรับการสนับสนุนช่วยเหลือ ไม่ว่าเป็นโดนที่ดินโดนจำนองขายฝากไปแล้ว หรือบังคับคดีแล้วขอความช่วยเหลือ โดยท่านก็เอาหลักฐานมาก็แนบบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน
ค่ะ
สัญญากู้ยืมเงินนะครับว่ามีเรื่องราวยังไงตนจะยึดยังไง นี่ก็กรณีป้องกันสูญเสียสิทธิ์
ค่ะ
ส่วนกรณีที่จะให้ช่วยเหลือเรื่อง มีที่ดินทำกินเป็นนามกลุ่มนะครับ ก็เขียนคำร้องมาได้ครับเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ว่าพี่น้องรวมกลุ่มกันแล้วจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนต้องการมีความประสงค์ ต้องการให้บลทช่วยเหลือจัดสรรที่ดิน ในในรูปแปลงรวม
ค่ะ
ก็ดำเนินการขั้นตอนเดียวกันครับ ก็ส่ง จดหมายทางไปรษณีย์ ที่อยู่นะครับ ตามขึ้น
ที่หน้าจอตรงนี้ค่ะ
หน้าจอนะครับหรือจะส่งทางอีเมลต่างๆมานะครับบลทยินดีครับ จะดูแลพี่น้องนะฮะทั่วประเทศ
วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ท่านรองกุลพัฒน์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ และวันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
และวันนี้รายการ Farm Planet ของเราหมดเวลาลงแล้วครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ใหม่เป็นประจำทุกวันเสาร์ทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง แห่งนี้นะครับ วันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ
ราย